ค่ะแดดร่มลมตกแล้วนะคะ คุณผู้ชมหากคุณผู้ชมค่ะ อยากจะรับประทานอาหารนอกบ้านวันนี้นะคะฝนมีร้านร้านหนึ่งที่มีสไตล์เป็นแบบ Reggae ให้มาเสนอคุณผู้ชมกันนะคะ จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมตามฝนไปข้างในเลยค่ะ ไปกันเลย
Lady, I'm your knight in shining.
คุณผู้ชมคะตอนนี้เจอเจ้าของร้านแล้วค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามฝนเข้ามาเลยนะคะ เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่หลวงใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะนี่ก็พี่หลวงนะคะ เจ้าของร้าน พระจันทร์เรืองฤทธิ์นั่นเอง
พระอาจารย์ครับผม โอเคครับ
ค่ะ คงจะต้องถามพี่หลวงว่าพี่หลวงมีความคิดยังไงกับคอนเซปต์ร้านที่นี่ถึงได้นำเสนอเป็นสไตล์ Reggae อะคะ
ผมชอบธรรมชาติครับเพราะธรรมชาติมันเป็นที่สุดแล้ว
ค่ะ
คือมันเป็นรากฐานของคนเรา
ค่ะแล้ววันนี้จะทำอะไรให้ฝนทานบ้าง
ธรรมชาติ เออ มีเรามีแกงส้มมีอะไรอย่างนี้นะเออแกงส้มเจียวไข่
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้แกงปลาอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เป็นผักสตออาหารพื้นบ้านของเรานะครับ
ค่ะ แล้ว ฝนสังเกตอย่างหนึ่งค่ะอุปกรณ์ในการทำอาหารนะคะ ของพี่หลวง จะเน้นเป็นสไตล์แบบว่าภูมิปัญญาสมัยคุณปู่คุณย่าทั้งนั้นเลย มีความคิดยังไงกับตรงนี้อะคะ
ก็ลดพลังงานเราช่วยโลกใช่ไหมครับโลกร้อน
ค่ะ
การที่เราช่วยโลกได้ก็คือลดการใช้ก๊าซพลังงานให้มากที่สุด ก็เลยเราต้องใช้ไม้ฟืนไม้ฟืนไม่หมดป่าแน่นอนเพราะว่าไม้มันก็ มีที่มันแห้งเราก็เอาไม้แห้งมา ก่อไฟ
ค่ะ
แล้วก็โนก๊าซใช่ไหมไม่มีตรงนั้น
ค่ะ
ไม่มีเคมีเข้ามามีส่วนผสม
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอยากจะให้พี่หลวง มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคนที่ชอบในบรรยากาศสไตล์ Reggae แบบนี้ค่ะ ว่าให้มาที่ร้านประจันเริงฤทธิ์เดินทางมายังไง หรือว่าติดต่อมายังไงก่อนนะคะ
ฝากบอกงานด้วยว่าวันที่ 24เรามีคอนเสิร์ตด้ามขวานซึ่งเป็นศิลปินอาจารย์เพลงทางใต้ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ ปีหนึ่งสองปีเขาจะได้มารวมตัวกันอยากให้แฟนเพลงด้ามขวานหรือว่า แฟนเพลงที่ชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบบันเทิงแวะมาสัมผัสที่บ้านพระจันทร์เรืองฤทธิ์นะครับ มาสัมผัสธรรมชาติของพวกเรา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะให้เวลาพี่หลวงนะคะ โชว์ฝีมือทำอาหารให้เราทานกันเลย เอาเป็นว่าเริ่มต้นเลยดีไหมคะ
โอเค เริ่มต้นเราก็มีหม้อดินเราหุงข้าวหม้อดินมาแล้วเดี๋ยวเราก็คือทำกับข้าวกันไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกันไปเรื่อยๆ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคนะครับ
คุณผู้ชมคะ
ชมร้านชมอะไรก็สบายเลยนะครับเดี๋ยวผมเตรียมอาหารเตรียมอะไรนะครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ
ได้แก่
ได้ชมดื่มด่ำบรรยากาศของร้านที่นี่นะคะบ้านพระจันทร์เรืองฤทธิ์นั่นเองนะคะและเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกับฝีมือการทำอาหารของพี่หลวงด้วย
ของ ในครับ ครับ ก็
Lady, I'm your knight in shining armor, and I love You. You have made me what I am, and I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool.
ค่ะคุณผู้ชมคะในร้านเนี่ยนอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วนะคะ ก็ยังมีแกลเลอรี่สำหรับคนที่ชอบสไตล์ Reggae นะคะ มีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ กระเป๋าแล้วก็มีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ นี่กำไลเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Reggae หรือว่าชอบการแต่งตัวสไตล์นี้ก็มาที่นี่ได้นะคะ ที่ร้านประจันเรืองฤทธิ์นั่นเองค่ะ
For so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole forever.
ค่ะและนี่ก็เป็นเสื้อผ้าสไตล์ Reggae นะคะ ใครที่ชอบก็สามารถมาหาซื้อได้ที่นี่ค่ะ
Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like my
หากว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะ ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็จิบเครื่องดื่มเย็นๆไปพลางๆที่นี่ก็มีบาร์นะคะสำหรับนั่งฟังเพลงไปด้วยค่ะ
I've waited for you for so long. Lady, your love's the only love I need.
ค่ะตรงนี้ก็เป็นลานดนตรีนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่า จะมีใครมาร้องเพลงให้ฝนฟังกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
หยุดทำลายหยุดทำร้ายประเทศไทย หยุดได้ไหม เราคนไทย ต้องรักกั
หยุดสักที หยุดราวีหยุดอาฆาตกัน หยุดรบราฆ่าฟัน เพื่อสันติสุข หยุดเถิดนะ อย่ามาฆ่ากันเอง หยุดข่มเหงหยุดตะเบง หยุดตะบัน รู้รักสามัคคี เราจะมีแต่สุขสันต์ คนไทยแบ่งปัน ยิ้มให้กันสัมพันธ์แน่นเหนียว เรามีแผ่นดิน เราจงภูมิใจ เราเป็นคนไทยมีน้ำใจไมตรี ทำไมเผากัน ให้มันย่อยยับปนปี ระวังให้ดีเดี๋ยวจะไม่มี ประเทศไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพ่อครัวของเราก็แปลงร่างมาเป็นนักร้องอีกแล้วค่ะค่ะพี่หลวงคะฟังเพลงเพราะๆอย่างนี้อยากจะทราบค่ะว่า พี่หลวงแอบมีอัลบั้มเป็นของตัวเองหรือเปล่าอะคะ
ก็ประมาณเริ่มเป็นอัลบั้มที่3แล้วนะครับสำหรับในเพลงที่เราทำกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ย่างเข้าที่4แล้ว <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
ก็เป็นงานของเราที่เราได้ทำนะครับ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะชอบเพลงสไตล์แบบนี้เนี่ยสามารถหาฟังได้ที่ไหนบ้าง
ก็ที่บ้านพระจันทร์เรืองฤทธิ์ที่ Fullmoon เฮาส์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะเอาเป็นว่าอยากจะให้พี่หลวงเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะว่าเที่ยวที่นี่ค่ะ
ก็พวกเราในนามของ ดนตรีชื่อวงว่า ราษฎรไทย Reggae นะครับ ประจำอยู่ที่ Fullmoon เฮาส์ อยากให้เชิญชวนเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศชีวิตบรรยากาศ ดนตรีที่เป็นกันเองร่วมแจมกันได้นะครับมีเวทีที่เป็นอิสระ freedom จริงๆนะครับเพราะเราอยากให้มี peace and love เกิดขึ้นในโลกนี้จริงๆนะครับ สันติภาพและความรัก
ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะทางบ้านอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบ Fullmoon ทุกค่ำคืนต้องมาที่นี่เลยนะคะที่บ้านพระจันทร์เรืองฤทธิ์ค่ะ